สวัสดีครับวันนี้
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกำปั่นสตอรี่นะครับผม
วันนี้นะ
วันนี้เราจะมาดูกันว่ากำปั่นจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน ไปดูกัน
ไปดูกันเลย
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมเป็นคาเฟ่แมวนะครับผมแปดแปดแปด
แปดแปดแปด แปดแปดแปดใช่คาเฟ่
Cat Cafe นะครับผมอยู่ที่ธัญบุรีคลองห้าตลาดพาเจริญนะครับผมอ่าก่อนเข้าเราก็
ใส่ไม่ได้
ล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าจะเป็นแบบไหน
ฝนตกแล้วค่ะฝนตกแล้ว
ฝนตกด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โหจริงด้วย แล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย เอาละครับผมได้เข้ามาข้างในแล้วนะ นี่ข้างในก็จะมีแมวเต็มเลยแล้วก็มีของกินเยอะ แมวแต่ละตัวก็น่ารักด้วยกำปั่นชอบมากเลยนะครับนี่โอ้โห โอ้ยน่ารักจัง ดูตัวนี้สิ อ๋อชอบเย็นๆน่ารักจัง
น้องน่ารักมากเลยค่ะ
โอ้ ดูแล้วอุ้ยเข้าบ้านไปแล้ว ข้างในก็จะมีบริเวณเล่นนั่งแล้วก็มีแมวเยอะเลยนะ อืมน่ารักด้วย ตัวนี้ก็นอนสบายเลย นอนสบายเลย โอ้ตัวนี้ลายสวยมากเลย ลายเบงกอลแล้วเนี่ยตัวเสือลายเบงกอล ว้าว อืมไม่เสียค่าเข้านะแต่เราข้างในก็จะมีอาหารแล้วก็ ใครจะสนับสนุนอาหารน้องแมวน่ารักแบบนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับ โอ้ตัวนี้ขนยาวมาก โอ้ นี่เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำมีห้องน้ำแมวด้วย เขาก็จะรู้นะโอ้ยมีชื่อแมวทุกตัวเลยดูสิ โอ้ช่วยฟูใจฟูทุกตัวจะมีชื่อหมดเลยนะ นี่ โอ้มีชื่อทุกตัวนี่มีชื่อทุกตัวเลย อืมมีชื่อทุกตัวนะครับ โอ้ตัวนี้นอนเฝ้าประตูอยู่เลย ตัวนี้ชื่ออะไร ตีเล็กหรือตีใหญ่ <laughs> โอ้ตัวนี้นอนอยู่ในบ้านเลย โอ้โหสบายเลยนี่มีคนมาให้อาหารด้วยมีน้องมาให้อาหารด้วยใช่ไหม ให้อาหารด้วยใช่ไหม นู่ตัวนี้เหรอ ลายเป็นกอสวย เห็นไหมครับ อืม ตอนนี้มันไม่เล่นแล้วมันโตแล้ว <laughs> มันไม่ค่อยอยากเล่นนะ อืม นี่นะครับผมกำปั่นก็ให้อาหารแมวอยู่นะอืม แบลบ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  ตัวนี้ชื่ออะไร ต้องดู <laughs> หน้าเขามันเหมือนกันหมดเลยนี่ อร่อยมากเลยครับกำปั่น เฮ้ยมาแล้วตัวนั้นมาแล้วหนูตัวนั้นมาแล้วสีสวยจังเลย
ด้วยอ่ะ
เออไปให้ตัวนั้นหน่อย
แล้วพอแล้ว โอเคแมวมันอยากกินด้วย
นี่ตัวนี้มาหากำปั่นแล้วตัวนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร แง่ ตัวนี้สีสวยจังเป็นเป็นแบบว่าสามสีนะ มีสีส้มสีดำ แล้วก็สีขาว
โอ๊ยเจ็บนะเจ็บนะ
อื มอร่อยมากเลยเงียบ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 
แม่ แม่ทำเจ็บอ่ะ
เงียบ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  ตัวนั้นก็รอกินอยู่นะครับ โอ้เมื่อกี้ผมกินอร่อยมากเลยครับ
น่ารักอะตัวเนี้ยชื่ออะไรอ่ะไม่มีป้ายชื่อเหรอ
แวนด้า
ไหนแวนด้าเหรอ
ตอนนี้มีป้ายชื่อแวนด้า
แวนด้าตัวที่สองข้างบนน่ะ
อ่ะอ่ะบน
นี่แม่ปิงให้กินอยู่แงบแงบอร่อยมากเลยครับ
ตุยมากเลย
แงบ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 
จับได้ไหมเนี่ยฉันขอจับ
โอ้ยฉันไม่อยากให้จับมาฉันอยากกินอย่างเดียว
เออตัวนี้มันไม่ให้จับป่านตัวนี้เขาห่วง
แงบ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  แต่ตัวนี้น่าจะกลับได้ นี่คืออะไร ตัวนี้มีชื่อว่าอะไร ทำไมไม่มีป้ายชื่อตัวนี้
แม่มันหมดแล้วอ่ะหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
อันนี้ได้แล้วค่ะ
เอาปั่นมาป้อนตัวนี้ป้อนตัวนี้
ตัวนี้สามสีนะสวยมากเลยชอบมากตัวนี้
น่าใจดีด้วยเอาปั่นไหมลูก
ใช่ตัวนี้กระป่าสามสีตัวนี้ใจดีลูกเขาเขาไม่เขาไม่ทำอะไรเห็นไหม
นี่ป้อนตัวนี้อยู่
อ๋อ ไอ้ตัวนี้กระป่าแม่ให้มันเนี่ย จับตัวนี้ได้นะ แต่ผมได้นะแต่ผมไม่เล่นหรอก ตัวนี้สีสวยมากเลยนะครับ นี่บางตัวเขาก็ไม่ดุนะบางตัวเขาให้รูปนะแต่ตัวเนี้ยแวนด้าเนี่ยเขาไม่อยากให้รูปนะ
ใจดีจังเลยตัวเนี้ย ใจดี น่ารักจังอ่ะ น่ารักอ่ะ
ปั่น กับปั่นโดนข่วนไปทีหนึ่งตัวนี้
ไหนเลือด
อืมอ้าวแมวส้มมาแล้วแมวส้ม ชื่อแกงส้ม แกงส้มมาแล้วตัวนี้แกงส้มนะครับตัวใหญ่ด้วยครับแกงส้ม
ดูชอบตัวเนี้ยตัวเล็กมันน่ารัก
ตัวนี้สามสีสวย
โอ้ เฮ้ย
แกงส้มมาแกงส้ม แกงส้ม เร็ว แกงส้มกินไหม โอ้ให้แกงส้มกิน เงียบเงียบเงียบแกงส้มแกงส้มแกงส้ม แกงส้ม แกงส้ม อืมแกงส้มอร่อยเลย แล้วก็บีบไปอย่างนี้นะเขาจะมีช้อนให้กินด้วย
นี่ไงนี่ไงติดนี่
อืม หมดแล้วนะครับ
ตัวนั้นชอบ
หมดแล้วนะครับ
หมดแล้วเธอ
โอ้ตอนนั้นไปนั่งโชว์ นั่งโชว์ด้วยนี่
อะไร
มาด้วยค่ะเออเก่งจัง
ขนลุก
มีแกงส้มครับตัวใหญ่มาก
ตัวนี้กิน
แกงส้มเป็นแมวเหงาตัวผู้นะโอ้ย หมดแล้ว
เที่ยง
ฉันว่าหมดแล้วนะ หมดแล้ว
ที่คนที่กินเก่งไม่ใช่แม่นะแรงกินเก่งนะ
หมดแล้วนะเพื่อนชาวโลก
เนี่ย อุ้มได้ไหมล่ะถ้าขึ้นมาอุ้มได้ไหมล่ะ
แกงส้มตัวใหญ่
มาแล้ว
แกงส้มตัวใหญ่ ตัวอินดี้มากกับตัวนี้นะเห็นได้นะ นี่หน้ากลมมากเลย กลมบล็อก
ตัวด้วย
ให้ลูกอ่ะ
กินไม่ได้ครับโอ้ยกัดเลยกัดเลย ไง
อย่าไปใกล้มันนะจมูก จับหัวมันจับหัว
ของกินหรือเปล่าครับของกินหรือเปล่าเนี่ย
จับหัวลูก
ผมไม่รู้ว่าเป็นของกินหรือเปล่า รูปหน้าเลย
ดูสิคะ เหลาเหลาเขี้ยว ตอนนี้งงเลยเพื่อนไปไหน
เล่นอะไรกันสองคนเล่นอะไรกัน
ตรงกลางให้ตรง หมดแล้วหรอ เราเห็นเห็นปากเพื่อนอ๋อเพื่อนกินอาหารไปไงมันเลยได้กินอาหาร
เงี้ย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 กิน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 หิวมันมีกินปลาครับระวังระวัง ระวังมือด้วยนะกระปั่น
โอ้ยโอ้
ปั่นระวังมือ
น้องแมวมันเจ็บ
เอ้ย
โอ้ย
ไอ้หิวนี่เองโอ้โห
ไปไปเอาอีกได้ป่ะ
แม่ปิงเอามาให้กินแล้วครับแม่ปิง
เขาต้องไปไหนอ่ะเขาต้อง
เงียบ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 เรียบปิ้นมาชิ้นสุดท้ายเงียบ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 
น่ารักอ่ะ
มีให้อีกไหมอ่ะ
มันแย่งไปอย่างเร็วเลย
อุ้ยเล็บยาวแล้วน่ะ
นี่เป็นลูกอยู่นะ
อุ้ยนิ้วแข็งแรงมาก
สองตัวสองตัวลุมสองตัวลุม สองตัวลุมโอ้ยไอ้เหี้ย อ่าโอ้โหมันกัดแรงนะเนี่ย เอาปัดระวัง
อุ้ยฟันเขี้ยวใหญ่
มันกัดแรงนะ
เล็บยาวจิกเก่งเลยโอ้ย
มันเล่นแรง โอ้ย
ไม่เอาเล่นแมวอย่างเงี้ยนะลูกมันไม่ไม่ใช่แมวแบบ
ไม่ปล่อยเลย
แมวเขาเล่นกับคนเขามาเล่นกับเขาแหละ
เฮ้ยมันชอบอ่ะมันชอบอ่ะ
อะไร ตัวตัวอยู่นี่ตัวดูดูดิดูดิ
เนี่ย ปั่นจักรยาน ขี่จักรยานขี่จักรยาน
โอ้
ใคร
กินพุงกินพุงกินพุง
ไม่อยากให้ใครมาจับพุง
มันน่ารักจังเลย
หูสั้นเลย
อันนี้น่าจะนอนตักได้นะ
หูสั้นมากเลย
น่ารักจังเลยอ่ะมีสักสองตัวไหม
มันขอลองจับหน่อย อืม
ได้จับได้สิ
เราอะ
ตัว
ไม่ต้องกลัว
พออุ้มพออุ้มให้รู้ดิพออุ้มปั่นนั่งดีๆปั่นนั่ง
อุ้มหัวเลย
พ่อดูตามันดิ
ปั่นอุ้มเลยพ่ออุ้มให้หน่อยลูกไม่รู้เดี๋ยวมันโดนหัว
นี่ไง อืม
ไม่ให้แอมมาอุ้มนี่จะให้นั่ง อย่าเอามาอ้าง
ไม่รู้ว่ามันอุ้มได้หรือเปล่า
หลับแล้ว
มาแล้ว
อุ้มหัวมัน
เอาละครับผมในคาเฟ่แมวนะครับผม
ทางนี้ไปเลยเข้าไปเลย
แปดแปดแปดอ่า Cat Cafe นะครับผมก็จะมีบริการ น้ำดื่มนะครับผมก็มีหลากหลายอย่างนะครับผมแล้วก็ขนมนมเนยนี่ แบบนี้เรามานั่ง กินชิลๆเล่นกับแมว แบบนี้นะนี่ตัวป่วน ก็เราเรียนเชิญกันได้นะครับ เดี๋ยวไปครับภาพนี้ ตกใจเลย อ๋อกระปั่น ให้อาหารตัว
แจ็ค
ตัวตาบอดนะแมวตัวนี้ชื่อตาบอดชื่อแจ็คนะ นี่ตัวนี้ แจ็คนะพันธุ์บิสติฟนะครับนี่ อร่อยมากเลยครับเงีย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 บนี่ แต่เขาน่าสงสารนะเขาตาบอดข้างนึงใช่ไหมกระปั่นเนาะ
ใช่
เออแต่เขานิสัยดีนะ อืม อุ้ย ตอนนั้นเล่นใหญ่ตอนนั้นเล่นใหญ่
ไม่ไปจับ
ตัวนี้ขนยาวมากเลยพันธุ์เปอร์เซียนะตัวนี้ ชื่อฟุชชี่อ่ะ ใหม่แล้วเหรอ โอ้ย
นี่นี่มีอีก อืม
เปอร์เซียเหมือนบ้านตรงข้ามซอยเรา
โอ้โหตัวนี้นอนอยู่ในกล่องเลยอ่ะสบายเลย โอ้ตอนนี้แมวก็ จับ จับที่นอนกันเรียบร้อยตอนนี้ก็นอนอยู่นี่ อ๋อโหนอนสบายตัวนี้โอ้ลายแมงกอสวยมากเลยนะนี่ ดูลายสิ เหมือนเสือเบงกอลเลยตัวนี้ เสือเบงกอล เย็นอยู่บนตู้เย็นเย็นเลย ปัดอย่างนี้ ถ่ายด้วยหน่อยเออ นี่ได้ยืนนี่ยืนนี่
ใหญ่มาก
ถ่ายรูปหน่อย เออ <laughs> แมวดำแมวไทยนะครับ เฮ้ยมาแล้วเมนคูนเนี่ยเป็นพันธุ์ที่พ่ออยากเลี้ยงเมนคูนใช่ตัวใหญ่อันนี้เปอร์เซียผสมเมนคูนมันจะตัวใหญ่
ที่ชอบไปจับเมื่อกี้จับแล้ว ไม่ชอบ
อืม
ตัวนั้นน่ารัก
เปอร์เซีย
ที่เขากวาดน้ำนะเมื่อกี้เราถ่ายไว้ตรงเนี้ยเป็น
เอาละครับผมตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เล่นกันพอสมควรแล้วนะเดี๋ยววันหลังเรามาที่นี่กันใหม่นะที่แปดแปดแปด Cat Cafe ด้วยนะ แล้วเราพาแมวมา bye bye <laughs> ดูตัว bye bye ครับเพื่อนจะมาใหม่นะ เอาไหม อย่าพูดนะ เอาจริงนะ
เอาตัวนึงแต่เลือก
แต่เลือกด้วยเหรอ
ตัวนั้นอะ
ไม่เอาไป
ห้าหมื่นเอาอยู่ลูก น้องเห็นน้องกินไหมคะ น้องกินเก่งมากเลย
มันน่ารักอะไอ้ขนฟู
น้องกินแล้วน้องนอนนะคะ น้องไม่เล่นนะ น้องกินแล้วน้องนอน
แล้วมาใหม่ อย่ามาใหม่นะเพื่อน
ดังได้ด้วย นั่งดูแมว
ไป อ่ะ bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็วกำปั้น
อุ้ย
bye bye ค่ะ อ่ะ bye bye ทำคนทางบ้านเลย bye bye
บ๊ายบาย กดไลค์ กดติดตามในช่องกำปั่นสตอรี่ด้วยนะ บ๊ายบาย